ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณครับ
ครัวคุณต๋อย
อยู่กันแบบนี้เป็นประจำ จนนับวันนับคืนไม่ถ้วนแต่ความรักเรายังคงเหมือนเดิมผมว่าสองสิ่งที่คนต้องการ
ใช่
ครับ
หนึ่งสุขกายกับสุขใจสุขกายหาได้ในรายการครัวคุณต๋อยอาหารดีๆสุขใจก็หาได้ถ้ามีปัญหาถามโก๊ะตี๋ฮะ
อืม
ผมว่าผมว่าวันนี้เราทั้งหมดสี่คนก็มีแต่ความสุขใจคุณผู้ชมก็สุขใจนะเพราะเวลาดูเราเนี่ย
ถูก อ่ะ
มันไม่แทบจะไม่มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้ว ทุกวันมันเป็นวันศุกร์หมด
ไอ้ยะ ผมไม่เคยผมไม่เคยเห็นรายการไหนนะที่ชมตัวเองแบบนี้
ปากหวาน อ้อรอไม่เขาเรียกอ้อรอ
อ้อร้อนจริงฮะคนอื่นก็ต้องปล่อยให้คนอื่นชมที่ชมตัวเองกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ ไม่กระดากปากเลย
เนี่ยแล้วผมนะผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันไม่เป็นความจริงอ่ะ
ฮะแล้วจริงไหมฮะ
ใช่ไหม
ผมเลยเถียงเขาไม่ได้
หลักฐานทนโท
มันหลักฐานทนโทษ
ษ
เอามาปัญหา
มาถึงจดหมายดีกว่าครับ
อ่ะ
ครับผม
ครับ
สุขใจ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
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 ผมเป็นคนชอบอ่านข่าวมากครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ว่า
ก็ไปหาสรยุทธ์สิ
ไม่ ไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างประเทศ
อ่านเอง
อ่า
ข่าวการเมือง
อ่านเอง
อืม
สภาพเศรษฐกิจ
อืม
บันเทิง
อืม
กีฬาติดตามทุกข่าวติดตามทุกข่าวครับมาเจอข่าวแปลกๆเมื่อวันก่อนอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟัง
อ่า
ช่วงที่หนึ่งข่าวช่วงที่หนึ่ง มีชายสามคนทุ่มทุนเงินสองแสนบาท เพื่อผลิตเงินเก๊หรือว่าเงินปลอม
เออเออ
จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ฮะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ว่า
คือจริงๆนะอย่างนี้
ว่าจะคุม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเรื่องนี้เรื่องจริงจริงๆ
อะไรอ่ะ
คือเขาลงทุนไป สองแสน บาท
อืม
เครื่อง
แล้วเขากล่าวว่าเขาจะทำออกมาได้เยอะๆ
อ่า
ก็ทำมาได้แค่
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ถูก
โดนจับ
แล้วโดนจับซะก่อนเออสมสม
โอ้ สมสม
สม
ข่าวช่วงที่สองการแข่งขันวิ่งมาราธอนในประเทศอังกฤษ
อืม
มีผู้เข้าเส้นชัยเพียงหนึ่งคน
คนเดียวนะครับ
อ้าว
ส่วนคนที่เหลืออีก ห้าพัน กว่าคน
อืม
ถูกคนที่วิ่งคนที่สองพาวิ่งหลงทางไปทางอื่น
เออ วิ่งมาราธอนนี่มันต้องวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมสมมติที่ต่างว่าวิ่งมาแล้วคนที่หนึ่งมาอย่างเงี้ยแล้วเขาเลี้ยวซ้ายแล้วมันห่างท่านผู้ชมห่างเยอะเลยแล้วมันเป็นอย่างนี้มันทางเงี้ย
อ๋อห่างไกล คนที่สอง
ไอ้คนที่สองตามมาเฮ้ยเลี้ยวขวาไอ้ที่เหลือเฮ้ยตามไป เข้าคนเดียวเลย
ไปออกอีกเมืองหนึ่งนะ
บ้าที่สุดเลย
ข่าวช่วงที่สาม
เออ
วัยรุ่นชาวยุโรปคนหนึ่ง
อืม
ถือปืนจะฆ่าตัวตาย
โอ้ยน่าสงสาร
แม่รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
อ่า
ตำรวจมาถึงก็ยิงวัยรุ่นนายนั้น
อ้าว
อ้าว
ดับ
ตาย
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้วัยรุ่นนายนั้นฆ่าตัวตาย
อ้าวตามมา
<laughs>
เอ้ย
ไอ้ตำรวจนี่บ้าจริงเลยนะอ่าอ่า
เออ
ข่าวช่วงที่สี่
อ่า
อืม
สามีภรรยาคู่หนึ่ง
อืม
อันเนี้ย หนูเหมือนว่าหนูเคยได้ยิน
เออเออ
สามีภรรยาคู่หนึ่งในเมืองจีน ตบตีกันจนเลือดตกยางออก
อืม
เพียงเพราะว่าคุยกันว่าสมมุติ ถ้าถูกลอตเตอรี่ห้าล้านหยวน จะแบ่งกันยังไง
เออ
แล้วเกิด
สมมุติ
สมมติ
แบ่งกันไม่ลงตัว
แบ่งฮะ
เออ
ไอการสมมุตินั้นไม่ลงตัว
อ่า
อ๋อ
เลยตีกันจริงๆ
สมมติอ่ะอย่างเงี้ยโอ้เอาจะห้าห้าสามล้านจะเอากี่ล้าน
ไม่ได้ในวัวก็ได้สามล้านไง
เอาสามล้าน
ไม่
นั่นละ
สิเออลืมเอาไป
ดี
นั่นละ
สองพอ
ไม่ได้ไม่ได้
นั่นละ
สมมุติว่าแล้ว
แปลกแต่จริงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผมจะเขียนเรื่องราวแบบนี้มาใหม่นะครับ
อืม
ได้เลยแต่ผมมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งผมอยากรู้ว่าการทำน้ำแก้วมังกร
ครับ ทำอะไรฮะ อืม
ทำยังไงครับอ๋อ
โอ้โห
สบาย
มาถูกที่
มาจากอาจารย์ณวัฒน์แล้ว
ท่านมาถูกทางแล้ว อาจารย์ณวัฒน์เนี่ยนะครับถ้าเรื่องแก้วเรื่องมังกร
อ่ะ ครับก็มา
ขอให้บอกเลยเชิญครับ
อ่า
หกสิบกว่าปีที่เขาใช้ชีวิตมา
แน่ แน่นอนนะหรือไม่ต้องห่วง
โอ้ยแน่นอน หกสิบกว่าปีเหรอ
เอาเอาเป็นว่าไม่ใช่
เอาเขาบอกไปอ่ะ
ไม่มันผิดเอาเป็นว่าเรื่องเม็ดเยอะนะบอกผมฮะ
อ๋อมันผิด เอาเม็ดเยอะโอเค
อ่าเม็ดเยอะ
แก้วมังกรเม็ดเยอะนะครับ
โอเค
ครับ
มีวิธีการทำน้ำแก้วมังกรตามนี้นะครับจดเลยครับเนื้อนะฮะแก้วมังกรสองถ้วยตวงจดไว้ก่อน
น่ะ นี่นี่นี่
นะฮะสองถ้วยตวงอ่ะคุณจะทำเลยก็ได้ทีละอย่างเอาเลย
นี่ไงนี่ไงนี่
ทำเลย
เอาเลย
นี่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 ไงสองถ้วยตวง
ทำเลยสองถ้วยตวง
ถ้วยตวงอยู่ข้างบนนะฮะข้างบนเนี่ยคือปริมาณครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไปซื้อมาจะได้เข้าใจหนึ่งถ้วยสองถ้วยเทลงไปในโถปั่นครับ
อ่ะนี่ นี่ไง อ่าสองถ้วยตวงนะ
อันนี้เน้นคุณภาพนะ
อ่า
อ่าไม่ได้แบบเน้นเจือจาง
ช้าช้าช้าไปไหมช้าไปไหม
ครับไม่
อ
ไม่ไม่ไม่
ไม่
่า
ช้าไม่ช้า
ช้าไปไหม
เออ
อ่าน่ะถ้วยหนึ่งถ้วยแล้ว
ถ้วยนึงแล้วปลายเท
อ่าเทเด้เทก่อนในหนึ่งถ้วยแล้ว
โอ้แน่นนะครับ
อ่าแน่นนี่ถ้วยแน่น
ครับ
อ่าอีกหนึ่งถ้วย
อ่าอ่าอ่าใช้สองถ้วยตวง
จานหมดนี้ก็ได้อีกหนึ่งถ้วยนะ
สองถ้วย
ซึ่งความจริงไม่ต้องทำเลยเพราะว่าเขาทำสองถ้วยตวงมาให้แล้ว
ครับผม
ก็เราจะตวงให้ทางบ้านดู
เอา น้ำเชื่อมน้ำ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมคุณโก๊ะพอแล้ว
อ่าเดี๋ยวครับพอพอแล้วได้
พอแล้วพอแล้วน้ำชั่ว
อ้าวก็ไหนบอกว่าเขาเตรียมไว้สองถ้วยตวงไง
เขาเตรียมไว้ให้แล้วเออ
ก็นี่ไงก็ครบเนี่ย
น้ำเชื่อมหนึ่งถ้วยตวง
น้ำช่วยหนึ่งถ้วย
น้ำเชื่อม
น้ำ
ตวงหนึ่งถ้วยตวง
นะฮะเอาเทลงไป
อันนี้
โอ้โหหนึ่งถ้วยตวง
อันนี้จะให้ตวงอีกไหม
อ่า
ตวงตวงตวง
เขาตวงให้แล้ว
เอาไม่เป็นไรตรงเลย
อ่าสมมติเราเราทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้หนึ่งถ้วย
ปั๊บ
ก็บอกแล้วว่าเขาตวงไว้ให้แล้ว
ตวง อ่านะฮะหนึ่งถ้วยตวงอ่า
นี่ไงเป๊ะเลย เป๊ะเลย
ทำให้ดู
โอเคครับ
เป๊ะเลยท่าน
นะครับ
ท่านผู้ชม
เอาต่อไปเดี๋ยวหมดเวลาน้ำต้มสุกสองถ้วยตวงอ่ะท่านประธาน
เออ ต้องตวงอีกไหมตวงตวงไหม
ท่านประธานช่วยฮะ
อันนี้ต้องตวงเพราะว่า
อันนี้ต้องตวง
อ่ะน้ำตวงอ่ะ นะครับนี่สองถ้วยเท
นี่ นี่ครับอันนี้
หนึ่ง
ลงไป
หนึ่งถ้วยตวงนี่
ถ้วย
หนึ่งถ้วย
นะครับนี่ขีดพอดีเลยเห็นไหม
อ่าเทไปสองถ้วยตวงนะครับ
หนึ่งถ้วยตวงเทไปหนึ่ง
อย่าเทน้ำอย่างนี้ครับ
ทำไมล่ะครับ
ทำไมฮะ
เอาเร็วๆก็เวลามีน้อยครับอ่าโอเค
เดี๋ยวก่อนทำ ทำไมเทไงฮะ
ของเทอย่างนี้ครับ
นะฮะเกลือเกลือครึ่งช้อนชาใส่เลยครับอ่าต่อไปทำยังไงต่อครับ
เกลือเท่าไหร่นะครับ
ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชาครึ่งพอครับโอเคครับ
โอเคคุณปั่นไปเลยนะฮะช่วงปั่นเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือแก้วมังกรซื้อมาต้องล้างให้สะอาดก่อนปอกเปลือก
ตอนนี้ปั่นอ่ะ
นะฮะต้องให้สะอาดจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวปอกไปแล้วมันจะสกปรกนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือหั่นเอาแต่เนื้อนะครับใส่ลงโถอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ปั่นรวมกันนะครับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็รับประทานหรือชิมได้ตามชอบใจจะทานสดเลยก็ได้นะครับหรือจะทานเย็นๆก็ได้นะครับเอาไปแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งก็ได้ได้ทุกรูปแบบเลยถ้าใครโอ้อ้วทานเย็นไม่ได้ช่วงนี้ทานได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ
อันนี้อันนี้ได้ยังครับ
อันนี้ ได้แล้วเรียบร้อย
ได้ได้
มันนิ่มมันเร็วมาก
ได้แล้ว ได้ ได้แล้ว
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 ได้ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วอาจารย์
ได้แล้วได้แล้ว
ปั่นไม่ถึงหนึ่งนาที
ได้แล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งลงไปในนั้น
อะไรนะ
อาจารย์ได้แล้ว
ไอ้
อันนี้นี่อันนี้แก้วใส่น้ำแข็ง
นี่
เคล็ดลับความอร่อยถ้าใครชอบนะครับความเปรี้ยวก็เติมลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนชาคือน้ำมะนาว
ใช่
ลงไปในนู้นก่อนในโถก่อนนะครับและจะ
เอาแล้ว
อ้าว
ทำให้
อ้าว
ฮะ
อ้าว
อ้าว
แล้วไม่บอกอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
ปั่นไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ต้องปั่นครับคือถ้าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่ละกัน
<laughs> สบายสูตรวันนี้สบาย
ทำไม โอ้ตายละ
ผมก็นึกว่าทุกผู้คุยอยากจะทาน
หนึ่งสอง
หนึ่ง
พอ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 แค่นั้นละ
สอง
แล้วต้องปั่นใหม่อีกไหม
ไม่ต้องหรอกครับ
ต้องดิ
ต้องสิเป็นไงครับว่า
มันมันจะเข้ากันได้ไงอ่ะ
เออ
เอามีดกวนก็ได้ฮะ
อ่ะ
เอาโอเคฮะ
อันนี้เอามีดกวนไม่ต้องปั่นเอามีดมาคนๆ
อ่ะ
เอาพอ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 
ได้แล้วได้แล้ว
นะ
เฮ้ย
อ่า
ได้แล้วเชื่อ
พอแล้ว
อาจารย์ได้แล้ว
เร็วๆหมดเวลา
อ่ะ เร็วฮะ
ประโยชน์ประโยชน์ของแก้วมังกรขณะ
ประโยชน์
ครับ
ที่คุณโก้กำลังเทนะครับ
ครับ
แน่ๆเลยครับช่วยดับร้อนช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดชื่นชุ่มชื้นนะครับสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรคนะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมีอนุมูลอิสระในร่างกาย
อ้าว อ้าว
ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจป้องกันนะฮะการอุดตันของหลอดเลือดมีกากใยสูงดีต่อคนที่ท้องผูกช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ นี่คือประโยชน์มหาศาลของแก้วมังกรอร่อยไหมอ้วถามเรื่องเจง
พูดจริงเลยนะ
ฮะ อ่ะจริง
ต้องเติมมะนาวอีกหน่อย
อ๋อก็นี่ฮะเขาให้มาเติม
ใช่ป่ะ
ก็บอกสองช้อน
ข้างนอก
ใช่ไหมแต่พูดถึงตามหลัง
แต่อร่อยแล้วอ่ะ
อร่อยแล้วเหรอ
นะฮะ
อร่อยแล้ว
นี่ฮะทานได้ทั้งปั่นเสร็จแล้วทานเลยหรือเทใส่น้ำแข็งหรือ เทออกมาแล้วไปแช่ตู้เย็นโดยไม่ใส่น้ำแข็งได้หมดทุกอย่างครับ
ผมว่ามันอร่อยนะ
อร่อย
มันทำให้หัวใจฉันดี ป้องกันการอุดตันหลอดเลือดในเส้นหัวใจ
เนี่ยคุณผู้ชม เวลาเราทำอะไรอร่อยนะเวลาเราทำอะไรอร่อยไม่กล้าชมออกทีวีไม่ยอมพูดว่าเอออร่อยโกะเออดีลูกหรือว่าอะไรไม่เคย
นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ
อืม เข้มข้น
ถ้ามันอร่อยจริงผมคงไม่เติมเกลือลงไปอีกหรอก
อภิวัตลองกินอภิวัตลองกินก่อน
ดีดีอร่อยอร่อย
อ่า ผมบอกว่าถ้าเป็นผมเมื่อกี้ก็บอกเกลือครึ่งช้อนชาใช่ไหมครับใส่ไปหนึ่งเลย
ครับผม คือ เขาบอกได้แล้วแต่รสที่ชอบใครชอบเค็ม
ลองดื่ม ลองอ่ะ
ไม่ลองครับหนูอร่อยแล้ว
อ่ะอ่ะทำไมทำไมทีนี้ไม่ลองอ่ะอ่ะลองหน่อยดิลองลองหน่อยดิอ่ะลองหน่อยดิ
ไม่ลอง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 
โถ อาหลานคู่นี้นะฮะ ให้กินแก้วมังกรบำรุงสุขภาพเหมือนกินแก้วมังกรจะตีกันให้ตาย
อ้าวคุณคุณ
เอานะ
ถ้าถ้าจะใส่ขนาดนั้นอ่ะ
คุณลองกินดินี่
มากิน
อ้าว
อ่ะ
เอง
คุณลองกินอ้าวคุณลองกินดิ
กินเกลือดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอเค
อ่าเออ
น่าอยู่
อืม
อย่านี่ฟังอยู่วงการบันเทิง
ไม่มี
เฮ้ยโอเค
โอ้กลมกล่อมอันนี้เขาเรียกกลมกล่อม
เออนี่โอเคเลย
นี่
มันดี
นะ
โบนัสเป็นสองปีเลย
โอ้โห
พักตรงนี้สักครู่
ตรงนี้
พบกับ
ตรงนี้
อะไรนะ
อยู่ตรงนี้
ฮะอยู่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน
นี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอาไปสองปีครึ่ง
โอ้โห
อ่ะครับ
อะไร
เดี๋ยวเวลาดูดู อ่าเวลาเวลาอ่าชิมเนี่ยอ่า
ของแกเอาไปให้เขา
อ่าใช่ฮะ เวลาอาของอาอร่อยเขาก็ว่าอร่อยอะครับผมนะ
อืมอร่อย
อร่อยมากครับผม
ไม่ได้แล้วไม่ได้
โอ้ยเอาไปทำ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ยำยอดกระถินกับปลาเนื้ออ่อนครับ ง่ายไหมล่ะ
รสที่จะนำโด่งของยำกระถินเมนูนี้คือเนื้อปลานะครับ
อืม
กระถินนี่ยังยังยังดีหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น
อ่า
อ่ะ
ฤดูฤดู
อืม
อ่ะ
แต่ถ้าพระป่าเนี่ยอยากทอดเมื่อไหร่ก็ทอดได้
นึก
ครัวคุณต๋อย